เรียกได้ว่าหลายคนยังคงจับจ้องว่ากัมพูชาจะเปิดฉากยิงอีกรอบเมื่อไหร่ แต่ถ้าจะบอกว่าไม่มีแน่นอนคงเป็นไปไม่ได้ เพราะเท่าที่ทุกคนทราบกันคือ ขณะนี้ทางฝั่งกองทัพกัมพูชาเสริมกำลังพลเข้าชายแดนแบบไม่หยุด แถมยังมีการขนอาวุธยุทโธปกรณ์หนักเข้าในพื้นที่แนวปะทะ ชัดเจนว่ากัมพูชาจ้องจะเปิดฉากแน่นอน แต่ว่าเมื่อไหร่คงยังไม่มีใครทราบ โดยล่าสุดทางด้านพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ อดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ททบ. 5 อดีตผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม และอดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่ 1 ได้เปิดเผยข้อมูล ซึ่งอ้างว่าเป็นข้อมูลลับ ผ่านรายการเคลียร์ช็อตเด็ดทางช่อง Workpoint โดยมีรายละเอียดที่น่าสนใจว่า ที่ผมได้ข่าวมาในทางลึก กัมพูชาจะรอหลังวันที่ 25 หลังที่มีข่าวว่าอเมริกาจะส่งเรือมาเทียบที่ท่าเมืองเลี่ยม 2 ลำ และผู้บัญชาการอินโดแปซิฟิก จะมาร่วมใช้ท่าเรือเมืองเลี่ยม ฮุนเซนก็จะลักไก่ปะทะกับเราอีกรอบ เพราะข้อมูลที่ผมได้มาไม่ใช่แค่เรือสหรัฐที่จะเข้ามา แต่ฮุนเซนสั่งเติมกำลังหลักหมื่นเข้ามาใน 3 จุดสำคัญ รวมทั้งเตรียมโดรนประมาณ 4,000 ลำ ซึ่งตอนนี้ทางกองทัพเราก็วางแผนหมดแล้ว ทั้งทางบก ทางเรือ ทางอากาศ และเตรียมปฏิบัติไปตามแผน และอย่างที่เราได้เห็นว่ากัมพูชาเอาเด็กคนแก่มาร้องไห้ อันนี้ผมถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสงครามข่าวสาร หลังจากที่ประชุม GBC เสร็จเขมรเขาไม่ได้หยุด เขาทำทั้งสงครามข่าวสาร สงครามเศรษฐกิจ สงครามอาวุธกับเรา และผมเชื่อว่ามันจะระเบิดในเร็วๆนี้ เพราะศึกยกแรก ฮุนเซนมีแต่เสียกับเสีย เพราะงั้นต้องมีนัดล้างตา ผมขอฝากฝ่ายความมั่นคงเอาไว้เลยนะครับ ถ้ารอบนี้กัมพูชาโจมตีเรา สมมุติว่าโจมตีเป้าหมายทางทหาร เราก็ใช้วิธีโต้ตอบอย่างฉับพลัน หรือไม่ก็ Surprise Attack หมายถึงว่าเข้ายึดไปในภูมิประเทศ เขาคิดว่าเราจะไม่กล้าทำ แต่หากว่าเขาพุ่งเป้าไปที่พลเรือน เราก็จำเป็นที่จะต้องพุ่งเป้าไปที่พลเรือน และหากว่ามันกล้าทำร้ายพลเมืองคนไทยอีกรอบ จัดการระเบิดบ่อนมันให้หมดเลย ตรงปอยเปตเนี่ย และคอยดูฮุนเซนจะช็อกตายคาเก้าอี้ที่มันนั่งแน่นอน